แล้วเขาว่ากันว่านะคะคนเราถ้าอยากจะหน้าเด็กสมองดีหน้าตาอ่อนกว่าวัยคุณต้องเดินทางบ่อยๆค่ะและผู้ชายคนนี้ที่ดิฉันกำลังจะคุยกับเขาเขาเป็นคนสนิทของดิฉันอีกคนหนึ่ง รู้สึกโชคดีเหลือเกินที่เขานั้นเดินทางบ่อยและเขายังได้ทำงานไปด้วยที่สำคัญเขาถ่ายรูปสวยมากแม้เขาจะเดินทางไปคนเดียวก็ตามขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกฤตเจนพานิชการค่ะ
หล่อหล่อหล่ออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดีๆอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อลา
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหคุณคะ คุณไม่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาเลยเหรอคะคุณ
<laughs> พี่มีลานจอดให้ผมไหมล่ะฮะ
เนี่ยแหละค่ะคุณที่จะเคลียร์ของในบ้านกันให้หมดละค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนะคะคุณภาพที่เห็นประจักษ์ต่อสายตาเนี่ย คุณถ่ายเองใช่ไหม
ภาพนี้เหรอ อันนี้ถ่ายเองครับถ่ายเอง มันสังเกตไม่ยากหรอกภาพไหนที่ผมถ่ายเองเนี่ยมันจะเห็นตั้งแต่ส้นมาจนถึงหัวเลย ต้องเต็มตัว
คือ เดี๋ยวนะอันนี้มันลานจอดฮอที่บนช่องสาม
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนะมันร้อนเปรี้ยงๆบางทีก็ลมพัดแรงมาก
อันนี้เราใช้เวลาแค่สิบวิเท่านั้นเอง
คุณใช้เวลาสิบวิถ่ายรูปตัวเองอันเนี้ย
ก็กล้องมันจับเวลาตึ๊บตึ๊บทนหน้าด้านสักสิบวิคุณจะได้
ชนด้านด้าน
เราพยายามแล้วผมขี้เกียจถ่ายเองเหมือนครับ
เอานะ เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่ได้ดั่งใจถ่ายเองดีกว่า
เออ จริงไม่ไว้ใจใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเจาะลึกแต่ในครอบครัวข่าวสามเนี่ย คุณหล่อมากนะและอาจจะหล่อที่สุดด้วยเท่าที่ฉันเคยเห็นนะ
โอ้ตาย โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือจะบอกเลยว่าที่ว่าหล่อเนี่ยเพราะอะไรกฤตเนี่ยนะเป็นคนแต่งตัวดีตลอดไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามไปกินกาแฟกันเขาก็แต่งตัวดีขี่จักรยานเขาก็แต่งตัวดี
คือ
แม้กระทั่ง โดนงัดรถ แล้วไปแจ้งความกับตำรวจที่สอนอยังแต่งตัวดีเลยอ่ะ
อันนั้นมัน อันนั้นมันความบังเอิญ
เนี่ยโว้ย
โอ้ยมันความบังเอิญ
คุณคะ
ผมแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงเคยเห็นแต่ภาพข่าวหน้าหนึ่งที่แบบคนไปชี้ตัวประกันไปชี้จุดเกิดเหตุพอถึงตัวเองต้องชี้ไม่จะชี้ยังไงวะ
เออ เออเออเออ เออเออเข้าใจก็
คือก็ต้องก็ต้องยืน
เราไม่เคยต้องซ้อมชี้ใครจะคิดอ่ะคุณผู้ชมวันหนึ่งอาจจะได้โดนหน้าหนึ่งงั้นซ้อมกันหน่อยไหมพวกเรา
เออ
ฮะ
อันเนี้ยผมมาโพสต์เป็นนะแต่นี่เป็นสิ่งเดียวที่ผมไม่รู้จะโพสต์ตัวเองยังไงคือจะไม่รู้จะทำท่าไงต้อง
อย่างนี้ ก็เลยทื่อๆแล้วชี้อย่างนี้
เออเออชี้แบบง่อยๆอย่างเงี้ย
เราเป็นนักข่าวเราเข้าใจงานข่าวคือมันทุกวัน
ครับ
แต่เราเห็นใน ไอ จี หรือ Instagram คุณน่ะ คุณก็ไปเที่ยวตลอดตลอดตลอดคุณไปได้ยังไง
ก็หลายคนถามผมบอกว่าทำไมมีแต่รูปไปเที่ยว
เออ
ไม่มีรูปทำงานเลย
เออ
งานก็ดูในทีวีไปสิอะไรที่เราไม่ได้ทำในจอทีวีเรามาทำใน ไอ จี
เออเออไอเดียดี
อยากให้คนรู้จักตัวเรารู้จักใน ไอ จี อยากดูงานเราดูในทีวี
อ๋อ เออ
แยกกันเออ
เออเออเอออันนี้ดีชอบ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 
ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ทำงานนะทุกวันนี้คือคุณทำอะไรมั่ง
ก็ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสอง
เออ
ก็จะเป็นช่อง เอส ดี ยี่สิบแปด ครับช่องสาม
เออ
เอส ดี รายการตู้บอลข่าวสาม
รับเรื่องราวร้องทุกข์ไป
ใช่ครับแล้วก็
แล้วอะไรอีก
ช่องสาม Original ก็จะเป็นข่าววันใหม่ตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆไปจนถึงตีสอง
เออ นี่ทำทุกวันนะ
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
สองรายการนี่จันทร์ถึงศุกร์
ครับแล้วก็มี Sky Report ที่แล้ว
คุณก็ยังไปบินปับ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 อะ
อันนั้นแล้วแต่เหตุการณ์ฮะ
แล้วเที่ยวตอนไหนอะ
ตอนทำงาน
ฮะ
ตอนทำงานไง
แต่บางที่เอาอย่างรูปเนี้ยอย่างรูปที่เห็นเนี่ยคุณไปไหนอะสวยจังเลยอะ
อ๋อ อันนี้ไปจับไปจับไล่ฝิ่น
ไปจับไล่เฟน
อ่าไปบินไป
ก่อนคุณจะไปจับคุณจะบอกไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งผมขอถ่ายรูปนี้ก่อนเนาะ
เออนักบินบางทีต้องติดเครื่องรอ
โอ๊ยร้อยกินเอ้ยกินเร็วๆนะเร็วเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งขอถ่ายรูปก่อนเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้น
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะคะคุณตำรวจ
แล้วก็แบบว่าเจ้าหน้าที่หัวหน้าอุทยงอุทยานเนี่ยก็ต้องรอนะต้องดูเราทำท่าแบบเนี้ยซึ่งอย่างที่ผมบอกกันว่าทนหน้าด้านสิบวิ
อายไหม
อาย อันนี้อันนี้อันนี้ตอนไป
แต่ อายแต่ทำเหรอ
อันนี้ตอนไปดูงานที่อเมริกา
ไปดูงานที่อเมริกา
ครับก็คือผมจะ
นี่คือท่าดูงานของคุณเหรอคะ
<laughs>
ดูอะไรคะคุณ
ไม่อันนี้อันนี้หลังจากเสร็จงานแล้วผมก็จะใช้แบบนี้พี่แม่เวลาเราไปทำข่าวเมืองนอกหรือว่าไปไปไปงานต่างประเทศเนี่ย
เออ อืม
ทีมงานผมจะไล่ทีมงานกลับก่อนเลยนะ
อ่า
ผมประเภทไปเที่ยวอ่ะ มากกว่าสองคนก็แย่ละ
สองมันเยอะไปแล้วเนาะ
เยอะไปละคือผมมีความผมค้นพบบางอย่างว่าผมไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยอิสระสุดได้อะไรได้เห็นอะไรเยอะสุด
เออ เออเออ เออ
ได้ได้ภาพสวยสุด
เฮ้ยท่าเยอะมากอะค่ะคุณ
อันนี้อันนี้ไปไหว้พระที่ฮ่องกง
ไหว้พระ ไหนพระคะคุณ
<laughs> ไม่มีไงแต่ว่าขอเช็คอินที่ฮ่องกงอย่างเงี้ย
แม่ เออเฮ้ยสุดๆอะ เออเอาดูมี
อันนี้อันนี้วางกับพื้นเลย
ยังกับพื้น
วางกับพื้นเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ย
นี่ ทริปเดียวกันที่เมื่อกี้แหละ
อ๋อนี่ไหว้พระ
นี่ไหว้พระ
และนี่คือวางที่ไหนอะ
วางพื้น
อันนี้ก็พื้นเหมือนกัน
วางพื้นเหมือนกันครับ
ถ้าเห็นเต็มตัวเนี่ยแสดงว่าวางพื้น
วางพื้นแล้วก็เออถ้าแบบองค์ประกอบไม่ได้เราก็มีโครงครอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
รูปหนึ่งอะถ่ายกี่รูป รูปหนึ่งกว่าจะแบบได้อันเนี้ยถ่ายกี่ครั้ง
ผมจะหมดความอดทนในรูปที่ห้า ไม่เอาก็ได้วะ
อ๋อถ้าถ้าเกินห้าแล้วไม่สวยเลิก
เหนื่อยเหนื่อยแล้วเหงื่อก็ออกแล้วพอแล้วไม่เอาไว้ไปมุมอื่นก็ได้
โทษนะคะคุณเหวี่ยงตัวเองเหรอคะ
เหวี่ยงตัวเองใช่ใช่
เหวี่ยงตัวเอง มันไม่ได้อันนี้อ๋ออันนี้อันนี้เซลฟี่
ใช่เลย เฮ้ยอันนี้หนักมากพี่แม่
เอาเหรอดูเหมือนง่ายๆก็ยื่นไปนี่ไง
อันนี้ก็ถ่ายเองไม่ใช่ไม่ใช่ยื่นมือนะครับ
อ่า อ้าว
อันนี้วางไว้บนกระเป๋าเอ่อกล้องไว้ไว้บนกระเป๋าเล็กๆที่เราพกไปอย่างนี้แล้วก็ใช้กล้องอันนี้ใช้กล้องใหญ่แต่ว่าถ่ายเอง
อ่า เออ
มันฟลิปหน้าจอได้ฮะ
อ๋อที่แบบว่าสามารถกลับมาให้เราเห็น
เพราะเราไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้เนื่องจากว่าโทรศัพท์เราต้องใช้แฟลชมัน
มีรางวัลสำหรับความพยายามที่ไหนบ้างวะฮะ
<laughs> อันเนี้ย
อยากมอบให้มากเลยอะ
อันเนี้ยหมวยตีงงทั้งฮ่องกงเลยเพราะว่าไอเนี้ยนั่งอยู่คนเดียวใช่ไหมผมว่าอุบาทท่าตัวเองมากผมบอกจริงๆนะถ้าผมได้อยู่อย่างเงี้ยนะ
ฮะ เออ
ตีนเขี่ยแฟลช
พอเท้าเท้าพอเท้าเท้า
เออ เท้าเท้าเขี่ยแฟลชแล้วก็เออตัวให้ลงกล้องอย่างงี้
เออ เฮ้ยเกดเดี๋ยวมุมเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าวางวางบนไอ้เนี่ยระเบียงอ่ะไอ้
ไม่ใช่นี่วางบนเก้าอี้ไอเอ่อกระถางต้นไม้ของสนามบินฮ่องกง
กระถางต้นไม้
ใช่ที่มันเป็นแบบว่าเป็นที่ปลูกต้นไม้อ่ะ
คุณก็เอาโทรศัพท์ไปวาง
ใช่แล้วก็เอากระเป๋าตังค์ค้ำค้ำค้ำกล้องไว้
เดี๋ยวนะเกด
กดลงนิดนึง
แล้วคุณโพสท่าอย่างนี้ขนาดนี้เลยเหรอ
คนเดียว
เออ เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
นั่น อย่าไปกลัวเพราะไม่งั้นก็จะไม่ได้ภาพที่พี่มาบอกว่าสุดยอดนึกออกป่ะผมก็บางทีเราก็
เออเข้าใจเข้าใจ คือถ้าสมมติตั้งกล้องแล้วถ่ายรูป
อ่า
คุณก็จะได้รูป
ก็
อย่างนี้ทุกรูป
คนไทยชอบใช่คนไทยชอบยืนเป็นแผงชอบยืนเป็นหน้ากระดานแล้วก็ยืนถ่ายรูปมันมันไม่มีอารมณ์
เออ งั้นคุณบอกหน่อยดิฉันว่าตอนนี้ทุกคนอยากได้รูปสวยเหมือนคุณนะ
ฮะ
เราทำไงดีอะคุณจัดองค์ประกอบภาพยังไง composition ภาพคุณจัดยังไง
ก่อนอื่นเลยเนี่ยคนที่ชอบถ่ายภาพวิวสวยๆก็จะหามุมสวยๆและวิวสวยๆถูกไหมครับ
เออ ใช่
คนชอบถ่าย selfie ก็จะเอาหน้าตัวเองสวยๆ
เออเออ
แล้วก็ถ่ายหลายๆรูปแล้วก็เลือกว่าอันไหนนวลสุดเนียนสุดตาไม่เขปากไม่เบี้ยว
เออเออ
ใช่ไหมฮะแต่สำหรับผมเนี่ยชอบสองอย่าง
คือ
มีฉันอยู่ในนั้นด้วยแล้ววิวต้องสวยด้วยนึกออกป่ะ
อ่า เออเอ้ยคบกันได้สมกับเป็นพี่น้องกันจริงๆเออฉันก็ชอบเป็นอย่างนั้น
เออ <laughs> ฉันต้องต้องอยู่ในนั้น หน้ากูไม่สนใจขอท่าใหญ่ไว้ก่อน
เออท่าใหญ่
อ่าบางทีหน้าไม่ชัดไม่รู้ว่าหล่อไม่หล่อไม่รู้
แต่โพสท่าดี
หน้าต้องเด่นเท่า background
ดีเอาสักทีไหมขอหน่อยนี่ประเดิมฉากใหม่แบบยังไม่มีใครมาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรให้เลยเนี่ย
ได้เลย ต้องดู balance ด้วยนะคะเวลาถ่ายเนี่ย โอเค คนละเสา
อ๋อเหรอเหรอแล้วไงฉันยังไงฉันยังไงเราอยู่ไง เราจะตัวเล็กไปปะ
ก็ท่าใหญ่สิถ้าตัวเล็กอะ
อ๋อถ้าอ๋อถ้าอยู่ตัวเล็กก็ได้ ถ่ายยังถ่ายยัง
โอเค
ถ่ายแล้วเหรอ
แต่อันนึงที่ผมไม่เข้าใจเจ๊อะเวลาไปเที่ยวอะ
ทำไม
เชิดหน้าเพื่อ
รับแสง นี่ไงเออ ขายาวดูขายาว
อ่าดูเห็นไหมดูฉันรูดอะ
เออดูขายาว
อะไรอย่างนั้น
เอ อทำได้คือสำหรับฉันนะ ฉันไปเที่ยวคนเดียวก็จริงนะแต่ฉันไม่ใช้วิธีเธอฉันไม่สามารถขนาดเธอฉันต้องไหว้วานคนอื่นฉันก็ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่สวยฉันก็วิ่งกลับมา one more please แล้วก็จับมืออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่นะนะนี้เลยไม่ต้องเลยจับมืออย่างนี้อ่าแล้วกดนี้โอเคนะเออเอ
เออบางทีไม่ได้จริงๆอะผมไม่รู้
อ แล้วฉันก็ไปโพสที่ฉันเงยหน้าไม่มีอะไรแสงมาตรงไหนหน้าฉันจะได้ไม่ดำนึกออกปะ
<laughs>
กฤตถามหน่อยการทำงานไปเที่ยวไปมันให้อะไรกับคุณบ้างอะ
ก็เราเป็นคนที่เวลาเที่ยวน้อยใช่ไหมพี่โอกาสที่จะหยุดเนี่ยบางทีโอ้โหต้องแบบ
อืมอืมอืม
นับวันดูไม่สามารถผมเคยแบบซื้อทัวร์ไว้อะแล้วพอถึงวันที่จะต้องไปอะต้อง
อืม
cancel แล้วก็ยกเลิกไปอย่างเงี้ย
โอ้ เออ
คือมันไม่ได้ไม่สามารถที่จะเที่ยวแบบ plan ได้เลยอย่างพี่แม่เริ่ม
เออ
plan ได้อย่างผมเนี่ยผมยัง
เออเออ
plan ไม่ได้
คือคุณต้องหาจังหวะเอา
ใช่ต้องหาจังหวะ
สองสามวันก็เอาอะ
ใช่ถ้า คือแบบเคยเที่ยวน้อยสุดอย่างเช่นแบบฮ่องกงสามสิบแปดชั่วโมง
ฮะ
อื สามสิบ
วันนิดๆก็ไป
วันนิดๆรวมเดินทางด้วยนะ อืมน่าเสียใจมากเลยอ่ะแต่รูปออกมาฟินมากเพราะว่าเพื่อนบอกว่านี่มึงไปสามสิบกว่าชั่วโมงจริงเหรอ
โธ่ เออเออ เออเออ
คือเนี่ยสถานที่มันเท่ากับทัวร์สามวันสองคืนเลยนะ
เวลาไปไหนต้องให้ที่หลากหลายอะใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ครับแล้วก็คือ ไม่ชอบไปเที่ยวแบบที่ tourist point อะ
อ๋อคนไปกันเยอะๆเราไม่อยากไป
อ่าชอบไปเดินดู local อะไรก็ได้ที่แบบ local ที่สุด
คือคนพอถ่ายรูปมาคนจะแบบเฮ้ยที่นี่ที่ไหนหาเจอได้ไง
ที่นี่ที่ไหนเอออย่างไปโตเกียวเอ๊ะตรงนี้มันตรงไหนของโตเกียวมีแบบนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ย
แค่นี้ฟินละ
ฟินมากฟินมาก
นี่ไง
มันก็เลยได้มันก็เลยได้เห็นอะไรมากกว่ามากกว่าการที่เราไปเที่ยวกับทัวร์
เออ เออ
หรือว่านัดเพื่อนไปเที่ยวพอนัดเพื่อนไปเที่ยวเพื่อนก็จะต้องเที่ยวตามที่คนอื่นเขาเคยไปถ่ายรูปกัน
เออเฮ้ย
ฉันจะต้องไปถ่ายกับไอ้หอคอยนี้
เออไปอนุสาวรีย์นี้สิรูปปั้นนี้ไงแต่เราไม่ชอบ
ฉันอืม เออ อะไรอย่างนั้น เราไม่ชอบเราชอบเที่ยวเอง
การไปเที่ยวเดินทางมันสามารถที่จะเอามาใช้อะไรกับอาชีพการงานเราบ้างได้ไหม
หนึ่งเลยคือเหนื่อยก็จริงนะนอนน้อยต้องเดินทางใช่ไหมครับแต่มันได้
อืม
มันได้ปลดปล่อย เขาเรียกว่าผมมองผมคิดว่ามันเป็นขยะอะไรที่มันรกๆหัวความเครียดเอ่ย
เออ เออ ที่เราสะสมไว้
งานตารางงานข้อมูลเก่าๆเราออกปล่อยหมดเลยแล้วก็ไม่รับข่าวสารด้วย
เออ อ๋อ เออ
ไม่รับข่าวสารด้วยแล้วก็กลับมาก็ อินพุตมันใส่มันเข้ามาใหม่
เหมือนสมองว่างเปล่าแล้วเอา
ใช่
กลับเข้ามาใหม่
ใช่
โหลดข้อมูลใหม่ๆกลับมา
อืมสดใสอย่างเนี้ยอย่างก่อนมาคุยกับพี่ผมก็เพิ่งไปเที่ยวมา
อืม อืม เออเออเออ
เออถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ไปนะป่านนี้ผมอาจจะแบบตาโหลเพราะงั้นเป็นเวลานอนผมอะใช่ไหม
เอาเหรอ เออเออใช่ใช่คุณปรับปรับเวลาทำงานแล้ว
เอ อ เออ
เออดีนะคุณเป็นนักข่าวมาทั้งหมดกี่ปีละ
นี่ปีที่สิบเอ็ดอะครับ
เคยคิดไหมว่าถ้าเราไม่เป็นนักข่าวเราจะเป็นอะไร
ด้วยด้วย character แบบเนี้ย ตอนสมัยเรียนเนี่ยอยากเป็นลูกเรือ
อยู่ในเรืออย่างเงี้ยเหรอ
เพราะเพราะไม่ใช่ลูกเรือสจ๊วต
อ๋อเป็นสจ๊วต
คือได้เที่ยวไง
อ๋อเออเห็นไหม
นี่คือพอยหลักเลยคือได้เดินทางแล้วผมไม่ต้องการเที่ยวที่แบบอยู่หลายๆวัน
อ๋อ แป๊บแป๊บแล้วกลับ
อ่าเพราะว่าบินไปนั่นสมมติลูกเรือใช่ไหมสจ๊วตเขาบินไปนั่นทีอาจจะมีพักคืนสองคืนโอ้โหไอ้สองวันนั้นแหละฟินมาก
เออ เออเออ เออเออพอแล้วเออ
พอแล้วจบ ฉันจะไปเช็คอินที่อื่นแล้ว flight หน้าเจอกันอะไรแบบเนี้ยผมเคยเป็นแบบนี้ผมว่าถ้าไม่ได้เป็นนักข่าวก็คงก็คงเป็นลูกเรือหรือทำบริษัททัวร์
เออ เออ เออก็ยังได้เดินทางท่องเที่ยวอยู่
<laughs> ก็ยังก็ยังได้เดินทางแต่ผมโชคดีมากที่ที่เรียนก็เรียนด้านนี้
เออ อืมอืม
พอมาทำข่าวก็เป็นเป็นข่าวประเภทนักข่าวที่ไม่ต้องอยู่กับที่ตลอดเวลา
อืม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 
อยู่ในห้องส่งบ้าง
เออ
อ่าเวลาเหนื่อย
เออ
ออกไปข้างนอกบ้างเวลาที่จะต้องการอยากทำข่าวข้างนอก
เออ เออ
ได้เดินทางบ้างคือมันเหมือนแบบมันลงตัวพอดีอ่ะ
เออนี่ก็เป็นถือว่าเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์คุณเช่นกัน
อืม ใช่ใช่
เออดีจังเลยอ่ะดิฉันว่าหลายคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เดินทางเหมือนกฤต
ครับ
แต่ได้แค่ฟังเขาเล่าหรือว่าติดตามใน
อืม
ไอ จี เขา ไอ จี ของคุณชื่ออะไรนะ
กฤต underscore sky report ครับ K R I T underscore S K Y R E P O R T
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงหน้าจอ ถ้าสมมติว่าคุณอยากเดินทางแต่ยังไม่มีเวลาแล้วยังไม่มีไอเดียการถ่ายรูปดิฉันว่าการดู Instagram เขาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณมากที่มาเป็นแขกของเรานะกฤตค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผ มขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติมารายการครับ